ค่ะ part ถัดไปเนาะจะเป็นในส่วนของโปรแกรม Minitab นะคะสำหรับใครที่มาอบรมโปรแกรม Minitab เนาะอาจารย์ก็ให้ไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือก็ มา เอาในห้องสอบเอาแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าการอบรมเนาะก็ลองไปดูๆกันกับเพื่อนแล้วกันนะคะว่าเอออาจารย์สอนเทคนิคสอนอะไรไปบ้างนะคะ ข้อสอบสำหรับตัวโปรแกรม Minitab นะคะ ถือว่าเป็นคะแนนช่วยหรือเปล่า อ่ะ หลักๆก็คืออาจารย์จะให้หน้าตัวนี้มาให้เนาะให้แต่ละส่วนเลย ข้อสอบอาจารย์จะออกแค่แค่นะคะ Control Chart กรณีที่เป็น Variable Chart กับกรณีที่เป็น Attribute Chart นะคะ อาจารย์จะให้รูปมาประมาณหน้านี้ อ่ะให้รูปมาให้แบบนี้ นะคะ เออจากนั้นแล้วให้เราเลือก อาจารย์ก็จะมี case study ให้ ก็อยู่ในที่พวกเราอบรมนั่นแหละนะคะ ให้ case study มาให้ จากนั้นให้เราบอกนะคะว่า เราควรที่จะคลิกจากไหนไปไหน อย่างเช่นอาจารย์สมมุติว่าอาจารย์อยากทำ x bar r chart อาจารย์ก็จะบอกว่าคลิกที่ stat อ่าจากนั้นก็ให้ไปที่ control chart แล้วก็มาที่ variable chart แล้วก็มาที่ x bar r chart แบบนี้ก็ตอบแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับกรณีที่อาจารย์ ขึ้นอยู่กับกรณีที่มันอยู่ในข้อสอบนะคะว่ามันเป็นกรณีแบบไหน โจทย์ให้ทำ x bar r chart x bar h chart หรือ หรือกรณีที่เป็น ไอ เอ็ม อาร์ chart หรือถ้า attribute ก็เป็น P chart N P chart U chart C chart อะไรพวกนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับโจทย์นะคะ อาจารย์ไม่ได้บอกเนาะว่าจะออกแบบไหน ก็ไปดูดูเดาๆกันมานะคะ อ่านโจทย์นะคะ อ่านโจทย์ก่อนว่าเขาให้ทำประมาณไหน นะคะ อันเนี้ยอาจารย์ก็จะมีข้อย่อยๆอยู่ประมาณ สามข้อนะคะ สองสามข้อ เนาะ กรณีที่เป็น control chart และมีอีกอันนึงที่มันเป็น trick ที่อาจารย์เคยสอนไปการ random เราจำได้ไหมนะคะ random ต้องไปที่ไหน อ่า cal cal แล้วไปแล้วไปตรงไหนต่อ อ่า random data แล้วไปตรงไหนต่อ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปดู นะคะ คนที่ไม่ได้เข้ารับการอบรมก็ไปศึกษามาเองเนาะ อืม อ่าพอเจอแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็จะให้ case study มาว่า อาจารย์ต้องการตัวเลขแค่นั้นแค่นี้อ่าอยากให้ได้ค่า mean เท่าไหร่ ค่าความแปรปรวนเท่าไหร่ แต่ละตัวต้องคลิกอะไรยังไงบ้าง แล้วกดโอเคให้ได้ข้อมูลอะไรยังไง อย่างนี้นะคะ ก็ ฝากไปดูดูมากันหน่อยนะคะ หน้าตาของตัวโปรแกรม Tab ตัวนี้เรียกว่าอะไร ตัวนี้เรียกว่าอะไร มีหน้าที่ทำอะไร บาร์ตรงนี้ล่ะ แต่ละอันเนี่ย มันคือความหมายอะไรยังไงนะคะ ก็ตอนอบรมก็อธิบายบอกไปหมดละ ถ้าใครตั้งใจฟังอบรมก็คือชิลๆไปเลย สำหรับ สองสาม ข้อสุดท้ายสำหรับ part นี้นะคะ